สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับช่อง Kristina Go On นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พามาดูมะม่วงแดงจักรพรรดินะคะ มะม่วงพระราชินีเนาะ สีเขาจะออกม่วงๆนะคะ ม่วงแดงจักรพรรดิเนาะ ลูกละกิโลเลยนะคะ ลูกใหญ่มากเลย ลูกใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชม อุ้ย ลูกนี้ก็แดง ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ต้นเขาไม่ใหญ่นะคะ แต่ลูกดกมากเลยค่ะ ต้นเล็กนิดเดียวนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า ลูกใหญ่มาก ค่ะ ลูกนี้ก็ใหญ่นะคะเนี่ย ต้นเล็กนิดเดียว สีสันเขาสวยงามมากเหมือน โอ้โห นี่งามนะพี่น้องเนาะ ถ้าสุกแล้วเนื้อเขาจะหวานมากเลยนะนี่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆ สีออกม่วงๆ ลูกนี้กิโลได้กิโลหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย ลูกนี้สีแดง สีม่วง ม่วงจัดเลย ใกล้สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ลูกใหญ่นะคะใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะนี่ เฮ้ยใกล้สุกแล้วค่ะนี่สีม่วง ม่วงแก่แล้วออกชมพูแล้วค่ะ ชมพูอมม่วงเนาะ ลูกเนี้ย ผักสวนครัวปลูกทุกอย่างนะคะ ปลูกทุกอย่าง มะเขือ แมงลักสะระแหน่ กะเพราปลูกทุกอย่างเลยค่ะ โอ้โห ลูกนี้อ๋อดูลูกนี้ค่ะอยู่ใกล้ ต้นตะไคร้เนาะลูกใหญ่มาก ลูกนี้ก็ใกล้สุกแล้วค่ะเนี่ย โอ้โห ลูกนี้ ใกล้สุกแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ